โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมวัดไฟแบตให้ดูนะ สูตรใหม่ครับ ด้วยขาเข้าเบอร์สิบห้า feedback สิบหกเอ้ยยี่สิบหก แล้วก็ขาออกยี่สิบหกครับ ที อาร์ เค ที ธรรมดาหนึ่งจุดเจ็ด นี่นะไฟแบตชาร์จเต็มเต็ม มันจะอยู่สิบสามนิดหน่อย โอเคครับประมาณนี้ test ห้าร้อยวัตต์นะครับ เห็นไหมเนาะ โอเค ร้อยสิบสองโวลต์ครับ ความถี่ สามร้อยสี่สิบเก้าครับตอนนี้ สูงไปหน่อยครับ เดี๋ยวต้องเอาลง ไปดูพันห้าร้อยวัตต์กัน จะดันออกไหม ผมเปลี่ยนค่า R ค่า C ใหม่ ห้าร้อยวัตต์ ประมาณนี้ครับความถี่สองร้อยเก้าสิบเก้า มาดูไฟกันเหลือเท่าไหร่ ไฟเหลือสี่สิบสามโวลต์ครับ พี อาร์ ก็ร้อนเหมือนกันครับ พอใช้ได้เลย โอเคครับ โหลดหนึ่งพันครับ อันนี้หม้อสองแอมป์นะ ห้าร้อยวัตต์ ก็ไฟร้อยนิดๆครับ กินแบตอยู่สิบเจ็ดแอมป์นะครับห้าร้อยวัตต์ตอนนี้ ไม่ต้องรอครับ ขึ้นเลยครับ ไฟก็ร้อยสิบสองครับ ร้อยสิบก็ได้ครับ รอนะ ที อาร์ ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับ ตอนนี้ ก็ยังปกติดีอยู่ครับห้าร้อยวัตต์ แต่สายไฟร้อนครับ หนึ่งจุดห้า มันเล็กไปครับ ทำแค่ลองครับอันนี้ ประมาณนี้นะครับ